สวัสดีครับ วันนี้ผมลงพื้นที่ที่สวนรุกชาตินะครับห้วยแก้วนะครับ ก็วันนี้มากับกลุ่มของผมเองนะครับ มาทำโครงงานภาษาไทยนะครับ ผมชื่อว่านายเศรษฐพงศ์ขวัญเมืองนะครับ
ผมนายธนกิจสอนเขื่อนนะครับ
ผมนายนรบดินทร์ นุชทรวงครับ
ผมนายอัครพล สุวรรณกุลครับ
ผมนายจอมจำปางก้อนยอดพึกครับ
นายจักรินทร์ จันททองครับ
ก็เดี๋ยวเราไปรับชมการนำเสนอโครงงานเลยนะครับผม
สวนรุกชาตินะครับ สวนรุกชาติเกิดในปีพ.ศ. 2456 ซึ่งตรงกับสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มิสเตอร์เอสแกนเดอร์ดำรงตำแหน่งพนักงานป่าไม้เขตเชียงใหม่ ได้ทดลองปลูก ไม้สีเสียดแก่นจำนวน 7 ไร่บริเวณเชิงดอยสุเทพนะครับ แต่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้มีการตัดเอาไม้สีเสียดแก่นออกดังกล่าวออกไปใช้จนหมด จากนั้นกรมพนักงานป่าไม้จึงได้ทำการปลูกไม้ชนิดต่างๆ ขึ้นมาทดแทนและได้เสนอพื้นที่ดังกล่าวตั้งเป็นสวนพฤกษศาสตร์ แต่ว่าด้วยข้อจำกัดของพื้นที่ที่มีขนาดเล็ก จึงได้เปลี่ยนให้เป็นสวนรุกชาติขึ้นแทน ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2499 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน
วัตถุประสงค์ที่จัดตั้งสวนรุกขชาติขึ้นมา 1. เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งเก็บรวบรวมพันธุ์ไม้มีค่าและ พันธุ์ไม้หายากทั้งในและต่างประเทศ 2. เพื่ออนุรักษ์และบำรุงพันธุ์ไม้ในพื้นเมือง ให้คงอยู่และมีความหลากหลายทางชีวภาพเพิ่มมากขึ้น 3. เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ด้าน ป่าไม้ 4. เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวและ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ
จากการสำรวจเมื่อปีพ.ศ. 2553 นะครับ พบว่าภายในสวนรุกขชาติ แห่งนี้มีชนิดพันธุ์ไม้มากกว่า 250 ชนิด 55 วงศ์และ 159 สกุล โดยมี 24 สกุล 40 ชนิด ชนิดพันธุ์ไม้ที่มากที่สุดคือ พะยอมจำนวน 165 ต้น และพันธุ์ไม้เด่น ในสวนได้แก่ ยางนา พะยอม แต่ที่โดดเด่นที่สุดในพื้นที่ คือยางนา ซึ่งเป็นไม้เรือนยอดเด่นชั้นที่หนึ่ง กระจายอยู่ทั่ว พื้นที่มีขนาดสูง 30-40 เมตร ความ กว้างรอบต้น โดยมีเส้นรอบวง 1.5 ถึง 2.5 เมตร นอกจากนี้ยังมีสวนพันไม้สำหรับการศึกษาแห่งชาติจำนวน 8 ประเภท คือ สวนพันไม้ประจำจังหวัด สวนพันไม้พุทธประวัติ สวนพันไม้ในวรรณคดี และสวนพันไม้เฉลิมพระเกียรติ และสวนพันไม้ให้ประโยชน์ด้านต่างๆ สวนพันไม้มงคล สวนพันไม้ไม้หอม สวนพันไม้สมุนไพร
สวนลุงแก้ว ตั้งอยู่เชิงดอยสุเทพ สูงจากระดับน้ำทะเล 344 เมตร มีพันไม้ดั้งเดิมขึ้นอยู่หนาแน่นในอดีตได้มีการทำไม้ซุ้มไม้สักดอกไม้ใช้ตามความจำเป็น ดังนั้นพรไม้มีเหลืออยู่จึงพรไม้ที่มีอายุเก่าแก่ และมีการปลูกเสริมเป็นครั้งคราว จึงถือว่าเป็นสวนรุกชาติที่อยู่กลางเมืองจังหวัด ประกอบด้วยผลไม้เด่นได้แก่ผลไม้สัก ยางนา สอบไม้ใบ สมุนไพรสารพี ก็ ละขี้หนู รถฟ้าสัตว์กระต้นเกล็ดนมรวมผลไม้มากกว่า 2,000 ต้นประมาณ 250 ชนิด
5นะครับ เป้าหมายการดำเนินงานนะครับผม ข้อ1นะครับ จัดประชุมทุกๆ1เดือนนะครับผม ข้อ2นะครับ กิจกรรมดำเนินงานประเมินบุคคลนะครับ ข้อ3นะครับ กิจกรรมตรวจสอบความโปร่งใสและการเงินและพัสดุนะครับผม ข้อ4นะครับ การดำเนินการด้านการควบคุมภายในนะครับผม 5นะครับ การดำเนินการตามลำดับตัวรับรองชี้วัดนะครับผม ข้อ6นะครับ การดำเนินการด้าน PMQA นะครับผม ข้อ7นะครับ การตรวจสอบติดตามและวัดผลการดำเนินงานนะครับผม ข้อ8นะครับ การจัดทำสื่อเอกสารเผยแพร่แผ่นพับนะครับผม
6นะครับ เป้าหมายการดำเนินงาน ข้อ 1 เผยแพร่ความรู้ด้านป่าไม้ ข้อ 2 สำรวจเก็บตัวอย่างและรวบรวมพันไม้หายาก ข้อ 3 จัดทำคู่มือพันไม้ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ข้อ 4 บำรุงดูแลสวนพันไม้และต้นไม้ในสวนรุกขชาติ ข้อ 5 ซ่อมแซมป้ายสื่อความหมาย ป้ายชื่อพันไม้ ข้อ 6 กำจัดวัชพืช ตัดแต่งกิ่งไม้ ตัดหญ้า บำรุงสนามหญ้า ข้อ 7 ดูแลปรับปรุงซ่อมแซมสิ่งก่อสร้างถนนทางเดินเท้า ข้อ 8 กำจัดขยะ และทำปุ๋ยหมักจากวัชพืชและเศษใบไม้ ข้อ 9 จัดเจ้าหน้าที่ให้ความรู้และข้อมูลด้านการท่องเที่ยว ข้อ 10 จัดเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว
สภาพป่าดินอากาศ สภาพป่าสวนรุกขชาติเป็นพื้นที่อยู่ใจกลางเมือง สภาพป่ามีความหลากหลายทางชีวภาพ น้อย พันธุ์ไม้ที่พบเป็นพันธุ์ไม้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และปลูกเพิ่มเติมเพื่อใช้ในการศึกษาธรรมชาติ สภาพดิน ดินเป็นดินร่วนปนทราย ระบายน้ำได้ดี มีอุดมสมบูรณ์ต่ำ สภาพภูมิอากาศ ลักษณะภูมิอากาศโดยทั่วไปมีสภาพร้อนชื้น อุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย 38 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิเฉลี่ย 28 องศาเซลเซียส ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยประมาณ 1,600 ถึง 1,700 มิลลิเมตรต่อปี
ก็กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ